บเจอกันอีกแล้วกับช่างเปียกกับลูกชาย
กำปั้นครับผม
มื้อนี้ได้รถเขามาอีกหนึ่งคันแมคโคร PC 30แม่นบ่ลูกชาย
นะครับ
แมคโคร PC 30โคโมสุพี่น้อง
โอโมสุ
โคโมสุ รถสภาพครับตามที่เห็นครับผม พร้อมให้นลิกะ พร้อมใส่อยู่ดอก
ขายตามสภาพ
ครับขายตามสภาพแม่นลูกชายขายตามสภาพเอาไปเช็คเอานิดๆหน่อยๆเช็คบ่หลายดอกปุ้งกี้ก็ดี ผานดันก็ดี แค่ชิ้นรั่วนี่ กับรั่ว อันยังก่อนหัวใจเนาะลูกชาย
นะ
ตัวหัวใจมัน ครับ แล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหม้อน้ำ น้ำบ่ดันดอก ครับผม น้ำบ่ดันน้ำบ่หยัง ไปเบิ่งเลยครับนะ บ่มีไอ บ่มีไอบ่มีหยังเลย ดีครับ เครื่องดีเลยครับนี่ เอาเดี๋ยวสิครับให้เบิ่งครับผม เกี่ยวคอได้ตามปกติ เกี่ยวคอได้ ตามปกติ โอ้แรงแต่ว่า ตามปกติพี่น้องหานั้นก็ได้ตามปกติไม่มีปัญหาเลี้ยวพร้อม เลี้ยวดีอยู่ ครับผมเลี้ยวดี สภาพ 70%พี่น้องแม่นอนสายสภาพ 70% เอาขายตามสภาพละ เอาไปเช็คเอาแค่ซินไฮโดรลิกซื้อครับผมซินไฮโดรลิกรั่ว ไปเปลี่ยนเอานี่ๆหน่อย ราคาเท่าไหร่ลูกชายบอกไปเนี่ย
75,000 บาทครับผม
75,000 บาท ลดราคาเศษเหล็ก ราคาเศษเหล็กเลยพี่น้อง 75,000 บาท ลดราคาเศษเหล็กก็ลดรุ่น PC 30 โคโมสุแม่นลูกชายโคโมสุ เอาบอกเพิ่นอีกเนี่ยราคา
75,000 บาทครับผม
75,000 บาทอย่าลืมมาเอารถสภาพดีป่ะนี่ เครื่องก็ดีเปี้ยเลยเครื่องบ่มีเยิ้มบ่มีหยังเครื่องแน่น บ่มีอาย เอาไปใส่งาน แค่ไปเช็คแต่นี่ละสินคือผมมานี่ละอย่าลืม เอาติดต่อได้ทางใดลูกชาย
ช่างเปียกหรือว่าเบอร์โทร 0837193845 ครับผม
เบอร์โทร 0837193845 อย่าลืมช่างเปียก ติดต่อได้ทางนี้อีก
แอดไลน์ครับ
แอดไลน์เข้ามาแล้วก็ทางช่อง YouTube พี่น้อง เบิ่ง YouTube เรียบร้อยแล้วครับ คือเบิ่งทางเฟซกับแอดไลน์เข้ามาหาผม ก็ได้เดี๋ยวได้ก็โทรมาหาผมไม่ยากครับผม เอาแค่นี้แล้วน้องลูกชายเนาะครับ เอาสวัสดีครับ